สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
ช่วง Men Swing ในวันนี้สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ วันนี้อยู่กับผม Pronop นพคุณโมหล่อ วันนี้นะครับผมมีปัญหาของนักเรียนท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีปัญหาการตีหลังลูก แล้วก็ตีเข้ามุมปะทะเนี่ยค่อนข้างชันนะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็มาหาผมนะครับ ด้วยมุมเข้าที่ชันตีแล้วลูกไม่ลอยหรือว่าหนักๆเข้าเนี่ยก็มีปัญหาการแช้งเลยทีเดียวนะครับ ปัญหาวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการคุม center แล้วก็การใช้ข้อมือแล้วก็แขนที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ โดยนักเรียนคนนี้ของผมนะครับมีชื่อว่าคุณชาคริตนะครับ คุณชาคริตนะครับมีปัญหานี้มานานนะครับ แล้วก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับทำให้ตีกอล์ฟเนี่ยไม่มีความสุขแล้วก็ตี driver ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมให้ดูสวิงแรกของคุณชาคริตก่อนนะครับ ทางด้านขวามือนี้นะครับ นี่คือสวิงแรก จะเห็นว่าถ้าเราดูจากสวิงนี้เนี่ยนะครับ ศีรษะของคุณชาคริตเนี่ยมีการเคลื่อนที่ ไปทางซ้ายค่อนข้างเยอะในช่วง downswing นะครับ การที่ศีรษะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับทำให้ center ของร่างกายเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดของวงสวิงเนี่ยแทนที่จะอยู่หน้าลูกแค่นิดเดียวนะครับ ก็มีการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเยอะนะครับ จุดต่ำสุดของวงสวิงเนี่ยหลายท่านอาจจะงงว่าคืออะไรนะครับ มันคือ จุดที่ไม้เนี่ยเดินทางไปต่ำที่สุดในสวิงของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราตีเหล็กเนี่ยจุดต่ำสุดของวงสวิงก็จะอยู่หน้าลูกประมาณ สอง นิ้วนะครับ ให้โดนลูกก่อนแล้วไม้ก็จะลงไปโดนที่พื้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจุดต่ำสุดของลูกเนี่ย จุดต่ำสุดของสวิงเนี่ยอยู่หน้าลูกมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ตีลงมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการทุบพื้นมากเกินไปนะครับ โดยจุดต่ำสุดของวงสวิงตรงนี้นะครับ จะ อ้างอิงกับศีรษะของเราได้อย่างคร่าวๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาร่วมด้วย แต่ถ้าดูจากสวิงนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้จุดต่ำสุดของสวิงหรือว่า low point เนี่ยอยู่หน้าลูกมากเกินไป ก็คือการเคลื่อนที่ของศีรษะที่มาข้างหน้ามากเกินไปลักษณะนี้นะครับ นี่คือมุม นี่คือจุดแรกที่ทำให้คุณชาคริตเนี่ยตีแล้วก็ลงค่อนข้างชัน จุดที่สองนะครับ ถ้าเราดูจากมุมนี้นะครับ ด้วยความที่คุณชาคริตเนี่ยเป็นคนที่ backswing ด้วยการยกลำตัวขึ้นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ สะโพกมีการ มีการเฉียงขึ้นโยกขึ้นแบบนี้หรือว่า sway นะครับ เลยทำให้หลังเนี่ยเป็นลักษณะ reverse spine หรือว่าหลังแอ่นนะครับบวกกับการยกยกลำตัวข้างบนขึ้นนะครับณจุดนี้ทำให้ตำแหน่งมือเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะเป็นตำแหน่งที่อันตรายพอสมควรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณ backswing ยกไม้ขึ้นไปลักษณะนี้เกิดอาการ reverse spine angle หรือว่าหลังแอ่นเนี่ยการทำงานของช่วงล่างจะถูกล็อกเอาไว้นะครับสะโพกจะไม่สามารถทำงานได้นะครับสิ่งที่ทำงานได้จะเป็น ลำตัวช่วงบนโถมลงมานั่นเองเหมือนกับเราใช้ลำตัวช่วงบนเนี่ยกดลงมาโดยที่ช่วงล่างตรงนี้ไม่ได้ทำงานเลยนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ศีรษะเนี่ยเคลื่อนที่ลงมาก่อนสะโพกนะครับแล้วถ้าเราดูจากมุมนี้เมื่อศีรษะเคลื่อนที่ลงมาก่อนแล้วเนี่ย ระนาบไม้ก็จะค่อนข้างชัน นะค่อนข้างชัน แล้วสุดท้ายพอจะมา Impact ปุ๊บก็เลยจะต้อง รีบคลายไม้มาด้านหลังนะครับเพื่อให้มุมเข้ามันไม่ชันมากแต่ก็ไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านั้นคือมันทำให้ชันนะครับพยายามจะมา recover ตอนหลังตอน Impact เพื่อไม่ให้ชันเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วส่วนใหญ่ก็จะโดนหลังลูกหรือว่าตีแล้วก็จะทุบๆนะครับ สิ่งที่ผมแก้ไปของคุณจาคิดนะทางด้านซ้ายมือนะอย่างแรกที่แก้เลยเนี่ยก็คือแก้ของเรื่องของการ set up คือไม่ให้พับตัวมากเกินไปแล้วก็ไม่ให้หลังแอ่นมากเกินไปตรงนี้นะครับเพื่อให้ยืนให้ balance ตัวเองมากขึ้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือลักษณะการ take ของของ backswing นะครับจากเดิมเนี่ยทางขวามือของคุณชาคิดจะมีลักษณะเหมือนการกด กดมือให้ต่ำนะครับแล้วลากไม้ไปด้านหลังตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นการให้ปลายไม้เนี่ยกระดกขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องกดมือเลยนะครับให้มืออยู่สูงๆเอาไว้นะครับการทำแบบนี้นะครับจะทำให้ไม้เนี่ยขึ้น on plane มากขึ้นจากของเดิมที่กด ลักษณะนี้ไม้จะไป under plane นะครับแล้วมีช่องว่างของแขนเยอะนะครับก็เลยทำให้ขึ้น on plane มากขึ้นนะครับคือให้ยืนลำตัวให้สูงขึ้นนะครับจะเห็นว่าตำแหน่ง top swing ตรงนี้ นะครับศีรษะอาจจะมีการกดลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอาการ reverse spine เนี่ยก็น้อยลงนะครับไม่เหมือนกับตอนแรกที่ จะ reverse spine เยอะนะครับหลังตรงนี้จะแอน พอขึ้นได้ดีแล้วนะครับในช่วง downswing เนี่ยสิ่งที่ผมให้คุณชาคิดโฟกัสเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการดึงศีรษะไว้ด้านหลังแล้วก็แทงสะโพกออกไปด้านหน้าแบบนี้นะครับพอเราเปลี่ยนจากการโถมตัวลงมาตีเป็นการดึงศีรษะเอาไว้และสะโพกทำงานเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือศีรษะจะอยู่หลังเส้นตัวนี้นะครับแล้วก็มุมหรือว่าระนาบไม้ที่ลงมาเนี่ยตอนนี้ไม่ชันแล้วนะครับจะเห็นว่าระนาบไม้ลงมาขนานกับ shaft plane ตรงนี้นะครับจากของเดิมที่ลงมาเนี่ย ชันกว่านะครับ ดูที่เส้นสีเขียวนะตรงนี้ของเดิมจะชันนะครับอันนี้จะลงมาระนาบแล้วพอลงมาแล้วมันไม่ชันเนี่ยจังหวะเข้าปะทะลูกเนี่ยก็สามารถที่จะ release แล้วก็ส่งออกไปได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชันเกินไปนะครับเพราะว่าเราปรับระนาบตรงนี้ให้ดีแล้วนะครับก็สามารถจะ release ได้นะแล้วก็เหยียดตัวเหยียดสะโพกขึ้นได้ ลักษณะนี้หรือว่าดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เซตข้อมือตรงนี้ไม่มีการกดนะครับให้ยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ช่วง downswing ลงมาดึงศีรษะไว้เคลื่อนที่สะโพกไปนะครับแล้วตรงนี้ก็จะ release ได้ นะฮะดังนั้นหลักๆแล้วเ, เรื่องของ การคุมจุดต่ำสุดของวงสวิงด้วยด้วยศีรษะเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนสามารถทำได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านถ่ายวงสวิงมาแล้วเนี่ยแล้วเห็นว่าศีรษะมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในช่วงเริ่ม downswing เนี่ยนะก็ ให้ให้ให้ลองดึงศีรษะลงมานิดหนึ่งมาทางด้านหลังนะครับเพื่อที่ให้สะโพกเนี่ยเริ่มทำงานได้แล้วก็มุมเข้าปะทะเนี่ยไม่ชันจนเกินไปนะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับของคุณเนี่ยมีอาการตีแล้วมันลงชันตีแล้วลูกสไลด์หรือเปล่าถ้าเกิดลูกสไลด์แล้วตีชันเนี่ยลองมาตรวจสอบศีรษะดูนะครับบางทีจุดต่ำสุดของสวิงเนี่ยอาจจะอยู่ข้างหน้าลูกมากเกินไปนะครับก็ลองตรวจสอบสองสิ่งนี้ดูนะครับทั้งหมดนี้คือช่วง Men Swing ในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Kaboom, baby! P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.